พบกับช่อง Bank Happy Family Channel พี่เอาตัวอับ EP ที่4พี่จะมาทำไป
อ๋อโทรศัพท์พี่ดี ทำอะไร
พี่จะดูไปพัดลม
อ๋อโอเค
ไปพัดลม พัดลม
ไหนไหนว่ามันยังไงครับ
พัดลมยี่ห้อพานาโซนิก16 นิ้ว ค้นหา พี่ทำหนึ่งเครื่องพี่
อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ
สวิตพัดลม
นี่เป็นสวิตเอามาจากของพัดลมของจริง เดี๋ยวจะบอกแต่ละเบอร์ว่าเบอร์อะไรบ้าง
แต่ของนี่
ก็คือมีอันนี้เบอร์0ชอบมาก อันนี้เบอร์ก็จะเป็นเดี๋ยวขอให้โฟกัสให้กล้องโฟกัสแบบ
พี่พิมพ์
กล้องไม่โฟกัสอ่ะ
พี่พิมพ์ไอ พี่จะพิมพ์ให้ไอ นี่ว่า
พิมพ์ว่าอะไรพี่พิมพ์ให้
ตะ ใบพัดลม
โอเคพี่พิมพ์ให้ครับเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ พิมพ์ว่าอะไรใบพัดลมเหรอ
ใบพัดลม
ใบพัดแบงค์ดูในจอแบงค์ดิ พัดลมนะคะ
ใบพัดลม
เรื่องทำยังไงเนาะ มันขึ้นมาตรงนี้ ใครกด
กดไม่ได้
อายเจอ
ได้
เราได้หัวใจอีกแล้ว เยอะ
ดูเลย ใบพัดลม
ตลกจัง ตลกอ่ะ
ดูเลย
พี่เดินดิ ไม่ใช่นะไม่ถ่ายเลย
กูอาว่า
แบงค์ไม่ใช้โทรศัพท์พี่พี่หน่อยครับ
ไม่ใช่ ใบพัดลม
ให้เขาดูเลย
แบบนี้เลยใบพัดลมยี่ห้อพานาโซนิกในซันแล้วแล้วอีกตัวหนึ่ง GO
โอเค
GO มันตัวไหนเลย
จ้าตัวได้เลยใช่ไหมโอเคให้พาให้เพื่อนๆไปดูเลย อ่ะถือไปให้เพื่อนๆดู แบบ GO ใช่ไหม
แบบนี้
อันนี้แบบของ
ของมัน
Panasonic ต่อไปไปดูแบบ GO ไปเลย
ใบ GO บางรุ่นเอาซ้ายใบแบบนี้โอมีในซันแนวเอาซ้ายร่วมเอาพานาโซนิกได้เลยในซันแนว
อ๋อโอเคโอเค จ้า นะ
นี่ขอผลิตเลย
ผลิตได้ครับ
ผลิตตรงไหนออกตรงที่เป็นเส้นมุกโอมอ่ะ
อืม
ต้องทำ พี่ขอปิดกล้องก่อน
stop ใช่ไหม
อันนี้ เอาทำเสร็จแล้วเป็นที่ใส่ เป็นที่ใส่สำหรับตอนล็อกว่าลมอันนี้ พี่เอา ผลิตบ้างตอนล็อกว่าลมนะใน EP ที่3แล้วเอามาไป ปีบพัดลมอ่ะบีบใบพัดลม สบาย ลองทำเสร็จแล้วให้เพื่อนๆดูเลยใบพัดลมยี่ห้อมานาโซนิคขนาด16มันแบบนี้เลย แถมตัวล็อกด้วยไหมทำไมใบนี้ต้องแถมตัวล็อกด้วย ตัวล็อกอันสีอะไรตัวล็อกสีดำล็อกเอาใบพัดตัวนี้ได้เลยใบพัด พัดลมตัวนี้ เป็นใบตรงตัวนี้ทำไมตัวนี้เป็นใบตรงตัวนี้ เข้าไปเลยเอาอีกที่
แม่ขายให้พี่หน่อยครับ
ขอบคุณครับ